สวัสดีครับกับผมพลทหารอนุกูล จำรูญชื่อเล่นชื่อนุจากกองร้อยทหารราบเคลื่อนที่เร็วกองกำลังนเรศวร ครับก่อนหน้านี้ผมทำผมพักการเรียน แล้วก็มาทำร้านขายเสื้อผ้าหลังจากนั้นก็ตัดสินใจเข้าร่วมการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารซึ่งได้รับใบแดงสองปีเต็มครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะขึ้นมามีการเปิดรับสมัครอาสาขึ้นมาทำงานชายแดนซึ่งผมร้องขอมาครับภารกิจหลักๆของผมเป็นการลาดตระเวนตามพื้นที่ขอบชายแดนนะครับ เป็นการปราบปรามยาเสพติดดูแลคนลักลอบข้ามฝั่ง ภารกิจที่ผมภาคภูมิใจมากๆก็จะเป็นการ ปราบยาเสพติด จับคนลักลอบได้แล้วก็มีการนำรถข้ามฝั่งครับ เพื่อน ก็จะมีทั้งที่เคยฝึกร่วมกันมาสนิทร่วมกันมาแล้วก็จะมาเจอกับหน่วยอื่นบ้างฮะก็ พอใช้เวลาได้อยู่นานๆก็ถือกันว่าสนิทมากเลยครับอยู่ด้วยกันแบบหยอกเล่นกันได้เต็มที่แล้ว ก็ขอให้ประชาชนทุกท่านที่อยู่ข้างในนะครับขอให้ท่านสบายใจ ให้เชื่อมั่นในการที่พวกเราเสียสละทำกันด้วยความเต็มที่ครับต่อในทุกๆวัน ภารกิจของผมจบวันที่หนึ่งเมษายนนี้ครับแต่เป็นที่น่าเสียดายจริงใจจริงๆอยากอยู่ต่อมากเลยครับสนุกแล้วก็ภูมิใจจริงๆครับเพราะว่าเป็นงานที่มีประโยชน์กับหลายชีวิตมากเลยครับผมก็อยากเชิญชวนน้องๆที่อยู่หน่วยต้นสังกัดขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ที่มีเกียรติแห่งนี้เพื่อพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและดูแลความสงบสุขของแนวเขตชายแดนครับ